สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life คุณอยู่กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน AFPT หัวข้อที่เกตนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็มาจากบทความใน Medium ข้างของ 23 ทรัพย์สินนะคะ ที่ควรมีไว้ในครอบครองเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับคุณค่ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะขอนิยามคำว่าอิสรภาพทางการเงินอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยมีอิสรภาพในเวลาของตัวเองนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่อยากจะใช้ทำอะไรก็ได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องพึ่งพารายได้จากการทำงานอีกต่อไปค่ะ ก็หมายความว่าเรามีทรัพย์สินนะคะที่สามารถสร้างรายได้ให้เพียงพอนะคะ ฟีดเป็นกระแสเงินสดให้เราสามารถใช้ชีวิตได้นะคะ ทรัพย์สินเนี่ยสามารถทำงานแทนเราได้นะคะสองทางนะคะที่จะมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ วิธีแรกก็คือมีเงินจำนวนมากค่ะ ก็คือเก็บเงินจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เพียงพอกับการใช้จ่าย หมายถึงว่าเราจะใช้เงินก้อนนั้นนะคะ แล้วมันก็มากพอที่จะแบบสามารถนำมาถอนใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ วิธีที่2ค่ะ ก็คือครอบครองหลักทรัพย์นะคะ หลักทรัพย์ก็แบ่งเป็น2ส่วนนะ ก็คือพวก paper assets นะคะ หมายความว่าเป็นพวกแบบหุ้นกองทุนรวม ก็คือเอกสารสิทธิ์ต่างๆค่ะ ที่สามารถที่เรามีสิทธิ์อยู่บนสินทรัพย์นั้นนะคะ แล้วสินทรัพย์นั้นสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพวกสินทรัพย์ให้เช่าหรือเรียกว่าพวก physical asset นะคะ คือเป็นสินทรัพย์ที่มองเห็นนะคะ คือเราครอบครองสินทรัพย์นั้นจริงๆนะคะ เก็บค่าเช่า แล้วก็สร้างรายได้ให้เราได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือมี2ทางนะ ก็คือไม่มีเงินมากๆพอก็ต้องมีสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดให้กับเราได้ค่ะ รวบรวมมา 23 รายการนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าอะไรที่เรากำลังครอบครองอยู่นะคะ แล้วอะไรที่ควรจะสรรหามาครอบครองควรทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะเรียงลำดับมาจากอันดับ 23 จนถึงอันดับ 1 เลยนะคะ ที่ควรต้องมีค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ อันดับ 23 นะคะ ก็คือ Mining เหมืองขุดทองนะคะ ถ้าสมัยก่อนก็คือเหมืองขุดทองจริงๆอ่ะ คือในปี 1948 นะคะ คนกว่า 300,000 คนเนี่ยมุ่งตรงไปรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เพื่อที่จะไปแย่งกันขุดทองในเหมืองทองค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ เหมืองทองเนี้ยก็หมายถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ ก็น่าจะเป็นคนเคยได้ยินกันแล้วนะคะ ก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เซตขึ้นมาเพื่อจะ run ในการขุดบิตคอยน์นะคะ ซึ่งการขุดบิตคอยน์เนี่ย เมื่อหลายปีก่อนมันก็ค่อนข้างจะแบบเป็นเนื้อเป็นหนังสำหรับการลงทุนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะยากแล้วนะคะ ก็อันแรกเลยค่ะว่ามันก็คือเหมืองขุดทองในนี้เขาหมายถึง ห้องที่ใช้ขุดบิตคอยน์อะค่ะ ห้องคอมพิวเตอร์นะคะ ข้อที่ 22 ค่ะ อันดับที่ 22 นะคะ ก็คือค่าเช่า renting นะคะ ค่าเช่าก็ ยกตัวอย่างมนุษย์เงินเดือนสักคนหนึ่งนะคะ ก็แบ่งเงินที่เป็นรายได้จากการทำงานของตัวเองอะค่ะ มา ผ่อนนะคะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์จริงๆเลยนะคะที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยเช่นห้องเช่าคอนโด ซึ่งสามารถจะสร้างรายได้ปล่อยเช่าให้ได้ทุกๆปีค่ะแล้วก็จนถึงระยะเวลาหนึ่งนะเขาสามารถที่จะมีสินทรัพย์ให้เช่าเช่นห้องเช่า10ห้องอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันสามารถที่จะสร้างกระแสเงินสดให้กับเขาพอๆกับเงินเดือนของเขาเลยอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้ละคือไม่ต้องทำงานก็มีรายได้จากสินทรัพย์ให้เช่าซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโมเดลที่ไม่ใช่ว่ามีคนจะทำได้ทุกๆคนนะคะเพราะว่าสินทรัพย์ชิ้นหนึ่งมันมีมูลค่าสูงอ่ะเราใช้เงินเล็กๆน้อยๆไปค่อยๆซื้อมันนะคะจนเป็นครอบครองมันจริงๆแล้วเก็บรายได้จากมันเนี่ยก็ต้องอดทนยาวนานมีวินัยในการออมแล้วก็ใช้เวลาค่ะไปวิธีต่อไปเลยนะคะ อันดับที่21ค่ะ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือเรียกว่ากอง REIT นะคะ REIT REIT ก็คือการนำเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในทรัพย์สินให้เช่านะคะโดยผ่านกอง Trust ที่เรียกว่า Real Estate Investment Trust นะคะแล้วก็คือลักษณะที่เราไปถือเป็นตราสารการลงทุนก็เรียกว่าเป็น paper asset อย่างหนึ่งนะคะผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนได้รับก็จะมาจากพวกค่าเช่านั่นเองนะคะเพราะว่ากอง REIT เนี่ยก็จะไปถือครองอสังหาริมทรัพย์ที่สามารถที่จะเก็บค่าเช่าสร้างรายได้จากตรงนั้นได้นะคะใครอยากทราบเพิ่มเติมว่า REIT คืออะไรนะคะเดี๋ยวเกดแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะคะไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ อันดับที่20นะคะคอร์สเรียนออนไลน์ค่ะหรือเรียกว่า digital course นะคะก็คือถ้าเราเนี่ยมีทักษะด้านไหนเป็นพิเศษนะคะคุณสามารถก็นำมาถ่ายทอดนะแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นคอร์สออนไลน์แล้วก็มาทำการตลาด ให้คนสนใจเราให้คนรู้จักว่ามีคอร์สนี้นะคะแล้วก็คุณจะสามารถมีรายได้จากการลงแรงครั้งเดียวแล้วก็ไม่แน่นะคะถ้าคอร์สมันดังเนี่ยก็อาจจะมีการสร้างรายได้มหาศาลได้อีกคือสร้างเป็น asset ขึ้นมาแล้วก็เอาไปปล่อยออกขายนะคะไปขึ้นยิง ad Facebook หรือว่าไป ขายผ่านคนที่ทำการตลาดให้ตอนนี้ก็ มีทางบริษัทที่ทำการตลาดเรื่องของการจัดคอร์สออนไลน์ค่อนข้างจะเยอะนะคะเราอาจจะไปเสียค่า fee ค่าธรรมเนียมค่าจัดการให้กับเขาแล้วก็เอาคอร์สเราไปขายถ้ามีคนมาคลิกสมัครซื้อเข้าเรียนอยู่เรื่อยๆนะคะก็ทำให้เรามีรายได้ได้ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็ที่เขาทำกันก็คือ Facebook Group นะคะที่เห็นอยู่ก็คือว่าเป็นการสอนผ่านทาง Facebook Group อันนี้ก็จะเริ่มต้นง่ายที่สุดแต่ว่ามันอาจจะไม่ เก็บข้อมูลยากข้อมูลหลังบ้านยากนะคะรวมถึงบางทีอาจจะโดน copy คอร์สได้ง่ายค่ะก็มีหลายวิธีนะแต่ว่าในการสร้างคอร์สออนไลน์ลองไปศึกษาดูนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีความรู้นะซึ่งความรู้เนี่ยมันไม่ต้องเป็นความรู้ทางวิชาการอะไรก็ได้นะคะเป็นความรู้อะไรสักอย่างที่มีคนสนใจอะค่ะ ที่ฮอตฮิตเลยพวกวิธีการทำอาหารอย่างเงี้ยมันอาชีพนะแนะนำอาชีพได้หรือบางคนเนี่ยก็คิดว่าจะมาหัดทำอาหารงานอดิเรกคือสนใจมันจริงๆอย่างเงี้ยหรือทำขนมนะคะจากดอกไม้เยอะมากเลยค่ะอะไรที่คุณรู้แล้วคุณสามารถแชร์ได้และนำออกขายได้ก็ สร้างรายได้ได้ค่ะ digital course นะคะ อันดับที่ 19 ค่ะ หุ้นปันผลนะคะ dividend paying stock นะคะ ก็คือหุ้นพื้นฐานดีของบริษัทใหญ่ๆที่เขามีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของกระแสเงินสดที่อาจจะเป็นสร้างรายได้ที่ดีให้กับเรานะคะ ดีกว่าการฝากธนาคารด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีความรู้นะ <laughs> ว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เกดแปะลิงก์ในเรื่องของหุ้นปันผล dividend paying stock เอาไว้ด้วยเช่นกันเหมือนกอง REIT นะคะ ใต้คลิปเผื่อใครสนใจก็ไปลองศึกษาดูได้ค่ะ อันดับที่ 19 นะคะ ก็โลหะมีค่านะคะ เช่นพวกทองคำเงินนะคะ สินแร่พวกนี้ที่มันสามารถที่จะมีคุณค่าในตัวเองนะคะ อย่างทองคำเนี่ยบางคนก็มองว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่เก็บเอาไว้ระยะยาวแล้วมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้แต่มันต้องนานพอนะ ก็คือในโลกมีทองคำจำกัดอะค่ะในการขุดขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ย นานๆไปมูลค่ามันก็ต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนนะ แต่ตัวทองคำอ่ะมันไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ มันไม่ใช่ทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสดได้กับคนบางคนเขาก็มองว่าการถือทองคำเอาไว้เนี่ยเป็นการเสียโอกาสการลงทุนนะคะ เพราะมันนิ่งมากเลย มันแทบจะไม่มีมูลค่าเพิ่ม แต่ทองคำเองเนี่ยเขาก็เอาไว้เป็นตัวการันตีความเสี่ยงในพอร์ตนะคะ เพราะว่ามันสามารถจะรักษามูลค่าตัวเองได้นะ ก็อยู่ที่ว่าใครจะเก็บทองคำไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรค่ะ อันดับที่ 17 ค่ะ เงินสด cash นะคะ ก็คือ เราต้องมีเงินสดปริมาณมากๆเลยนะคะ ก็ต้องมีถึงเท่าไหร่ถึงจะได้รับผลตอบแทนจากเงิน เพราะดอกเบี้ยในการออมเงินมันน้อยมากเลยนะคะ ทรัพย์สินพวกเงินสดน่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของสภาพคล่องมากกว่านะ แต่ว่าก็ต้องมีเงินที่มากๆเลยถึงจะกินดอกเบี้ยจากมันได้อะค่ะ ไม่เหมือนกับการเอาไปลงทุนนะคะ ซึ่งได้ผลตอบแทนที่เยอะกว่าค่ะ อันดับที่ 16 นะคะ e-book ค่ะ หรือหนังสือออนไลน์ก็คือถ้าคุณเหมือนกับ digital course ค่ะ ถ้าคุณมีความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ย แล้วคุณมีความสามารถในการเขียนนะคะ อันนั้นการพูดใช่ไหม อันนี้การเขียนคุณถ่ายทอดออกมาได้นะคะ แล้วก็มีคนอยากอ่านอยากเรียนรู้จากความรู้ที่คุณถ่ายทอด อีบุ๊กเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปพึ่งโรงพิมพ์อะค่ะ ไม่ถึงแบบไม่ต้องไปเสนอต้นฉบับให้บรรณาธิการตรวจสอบพูว่าจะรับ ทำผลิตหรือลงทุนหรือพิมพ์ไหมอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องไปมีต้นทุนในตรงนั้นเลย ก็ เขียนออกมาเลย save เป็น PDF ไฟล์ใส่ปกใส่อะไรง่ายๆเนี่ยแล้วก็นำไปวางขายได้เลยนะคะ ถ้าวางขายผ่านแพลตฟอร์มก็อาจจะมีในเรื่องของค่าวางค่า shelf นะคะ แต่ถ้าเกิดวางขายเองก็ยิง ad Facebook มันก็มีต้นทุนในค่าใช้จ่ายในการวางขายแหละ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงมี follower ในระดับหนึ่งนะคะ ก็จะมีคนสนใจซื้อหนังสือ ebook ของคุณนะคะ ebook ก็เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะที่สร้างรายได้ได้เพราะมันทำหนเดียวนะคะ แล้วก็แค่เอาไปวางขายต่อไปนะคะ อันดับที่ 15 ค่ะนำรถออกให้เช่านะคะ rent out your car ก็ในต่างประเทศจะมีพนักงานออฟฟิศอะค่ะที่เขาแบบวันทำงานเนี่ยเขาไม่ค่อยไปไหนใช่ไหมอาจจะเดินทางด้วยรถสาธารณะด้วยซ้ำรถเขาก็มีเอาไว้สำหรับการใช้ ไปท่องเที่ยวหรือไปทำธุระเสาร์อาทิตย์นะคะวันธรรมดาเขาก็นำไปปล่อยให้เช่านะคะผ่านบริษัทให้เช่าก็ให้นักท่องเที่ยวอะค่ะที่เดินทางมาเที่ยวเนี่ยมาเช่ารถเขาไปนะคะก็คือผู้ให้เช่าเจ้าของรถเนี่ยเป็นพนักงานทำงานออฟฟิศนะคะก็เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งค่ะที่สามารถสร้างรายได้ได้นะ อันดับที่14ค่ะ farming นะคะไร่สวนเกษตรก็คือใครที่มีที่ดินนะคะก็สามารถที่จะพัฒนาให้มันงอกเงยได้โดยการที่ ศึกษานะเรื่องของการปลูกพืชสวนเกษตรนะคะก็อาจจะเป็นว่าเราก็จ้างเกษตรกรนะคะในพื้นที่หรือคนที่เขามีความชำนาญเนี่ยมาทำเกษตรแต่ว่าการลงทุนทุกอย่างเป็นของเรานะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวพืชผลก็มีการสร้างรายได้ได้ค่ะคือ farming นะคะ อันดับที่13นะก็คล้ายๆกันมีที่ดินเหมือนกันแต่รูปแบบของการพัฒนาที่ดินจะเป็นเรื่องของการให้เช่านะคะก็คือการมีที่ดินเนี่ยสามารถไปปล่อยเช่าเช่นทำเป็นลานจอดรถให้เช่านะคะลานจัดงานอีเวนต์ต่างๆก็อาจจะต้องมีการลงทุนในการปรับปรุงพื้นที่ประมาณหนึ่งนะคะอันดับที่12ค่ะ ทักษะที่สร้างรายได้สูงได้นะคะก็คือ high income skill ทักษะเฉพาะอาหารที่เรามีนะคะสามารถสร้างรายได้สูงได้เนี่ยมันก็ควรจะศึกษาเอาไว้นะก็ง่ายๆเลยก็คืออย่างคุณหมอนะคะนี่คือทักษะอาชีพที่เป็น asset อย่างหนึ่งนะคะของคนที่เป็นวิชาชีพแพทย์วิชาชีพทนายนะคะนักกฎหมายนะคะนักบัญชีนะหรือทักษะที่เป็นที่ต้องการของการตลาดแบบเก่งมากๆทำให้คนยอมจ่ายคุณในราคาที่สูงนะคะก็พวกนักพัฒนาแอปหรือเว็บนะคะที่ดังๆเนี่ยก็อาจจะทำงานพวกนี้เป็นฟรีแลนซ์ก็ได้นะคะแต่ว่าทักษะที่เป็น high income skill เนี่ยจัดว่าเป็น asset อย่างหนึ่งเลยนะคะที่สามารถจะสร้างรายได้ให้เรามีกระแสเงินสดได้ค่ะข้อ 11 นะคะก็คืออาชีพอิสระทั่วไปนะก็คล้ายๆกับ high income skill แหละแล้วก็คือเป็นฟรีแลนซ์รับงานได้แต่ว่าก็คือทั่วไปอะเพราะงานอะไรตอนนี้นะ ถ้าคุณมีทักษะเฉพาะเช่น สามารถล้างแอร์ได้รับล้างแอร์ตามบ้านเนี้ยซื้อไปลงทุนเครื่องมือมามี skill การเป็นช่างนะคะแล้วก็รับจ้างในตัวละ500นะถ้าแอร์ฝังฝ้านี่ตัวละ 1,200 เลยนะคะค่ะรายได้ดีมากๆแต่ว่าก็คืองานฟรีแลนซ์พวกนี้ก็คือคนบริษัทเนี่ยหรือคนก็ไม่ค่อยจ้าง พนักงานประจำแล้วนะคะเช่นพนักงานส่งเอกสารนะก็คือเป็น outsource เยอะเลยนะคะสำคัญที่เรามี skill อะไรที่ขายได้แล้วก็เป็นที่รับรู้ของตลาดได้รับความไว้วางใจมีผลงานเห็นเด่นชัดเนี่ยเขาก็จ้างเราได้เพราะเรารับงานได้โดยตรงนะคะก็เป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะการอาชีพอิสระพวกงานฟรีแลนซ์นะคะ ข้อที่10ค่ะเขียนแอปขาย create an application นะคะก็คือมีทักษะการเป็นนักเขียน แล้วก็นักพัฒนาแอปนะก็คล้ายๆกับhigh income skill นั่นแหละนะคะก็ คนเนี่ยตอนนี้ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแอปต่างๆออกมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกนะคะก็มีการคิดแอปเยอะแยะเลยจากบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆนะคะถ้าแอปไหนเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วแบบเป็นที่นิยมก็อาจจะมีบริษัทใหญ่ๆนะคะนายทุนใหญ่ๆมาซื้อไป ก็รวยนะคะคิดขึ้นมาแล้วขายก็รวยเลยนะคะ ถัดมานะคะอันดับที่ 9 ค่ะ เป็นนายหน้าขายสินค้าออนไลน์หรือ affiliate marketing นะคะ เรื่อง affiliate ตอนนี้ก็จะฮิตกันพอสมควรเลยนะ ที่เห็นชัดๆง่ายๆเลยคือ Lazada นะคะ จะมีคนแบบแนะนำสินค้า Lazada แล้วก็โพสต์ลิงก์แปะเอาไว้ให้อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเราไปคลิกลิงก์นั้นน่ะก็ทำให้เวลาเราไปซื้อของใน Lazada เนี่ย คนที่เป็นเจ้าของลิงก์ค่ะจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้า ซึ่งผู้บริโภคก็ไม่ได้เสียอะไรนะคะ เพราะว่าเขาก็ซื้อกับร้านค้าโดยตรง ร้านค้าเป็นผู้ผลิตสินค้านะ ก็คือเป็นผู้นำสินค้ามาขาย การบริการทุกอย่างก็เป็นเรื่องระหว่างผู้บริโภคกับร้านค้า แต่ในหน้า affiliate เนี่ยก็คือ เป็นคนที่นำให้สินค้าเหล่านั้นน่ะมาถูกนำเสนอบนโซเชียลมีเดียนะคะทำให้มีคนเห็นมากขึ้น แล้วก็ทำให้มีการสนใจเข้าไปศึกษารายละเอียด และมีการกดซื้อกัน ก็ ทางต้นทางที่เป็นเจ้าของลิงก์ที่เขาคลิกผ่านเข้าไปเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ อันนี้คือ affiliate marketing อันดับที่ 8 ค่ะ ก็เป็นเจ้าของช่อง YouTube นะคะ Owning a YouTube Channel ค่ะ ก็คือรายได้ของ YouTuber นะคะ ก็จะมาจาก โฆษณาที่ YouTube จ่ายให้นะคะ แล้วก็ โฆษณาที่ YouTube จ่ายให้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ มันไม่มีราคาที่ตายตัวเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับ ad ที่มาลงก็คืออยู่ที่คอนเทนต์ของช่องอะค่ะว่าคอนเทนต์ลักษณะคอนเทนต์ของช่องแบบเนี้ย ad แบบไหนมาลง ซึ่ง ad แต่ละตัวมันจะราคาไม่เท่ากันนะคะ เช่นอย่างคอนเทนต์ที่มันมี value มากๆเนี่ยตัว ad อาจจะเป็นสินค้าราคาแพงนะคะสินค้าราคาแพงนั้นเกิดผู้บริโภคเป็นคนที่มีกำลังซื้ออะค่ะ ad ก็จะ pay per click ก็จะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นรายได้จากโฆษณาที่ YouTube ให้นะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาโดยตรงนะคะ ให้ยูทูบเบอร์คนนั้นเนี่ยรีวิวสินค้าพูดถึงหรือว่ากล่าวถึงหรือมีโลโก้ขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีรายได้ตรงนั้น อีกทางหนึ่งก็ทำให้ยูทูบเบอร์คนนั้นเนี่ยเป็นที่รู้จักนิยมก็มีการจ้างงานนอกรอบนะคะ ก็คือมีความเชื่อถือในตัว ยูทูบเบอร์เจ้าของช่องมากขึ้น ก็อาจจะจ้างไปทำบรรยายจ้างไปทำ job อื่นๆอีกนะคะ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเองของยูทูบเบอร์เป็นการสร้างตัวตนค่ะ แต่ว่าการจะมีรายได้นะคะ ตรงนั้นก็ต้องมีผู้ติดตาม แล้วก็เป็นนักสร้างคอนเทนต์ที่มีความสามารถพอสมควรเลยค่ะ คอนเทนต์ต้องดีนะคะ ถึงจะมีผู้ติดตามเยอะนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ค่าลิขสิทธิ์ royalty ต่างๆนะคะ ก็ถ้าคุณเป็นศิลปินนะที่สร้างสรรค์ผลงานหรือนักเขียนนะคุณจะรับค่าลิขสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง จากคนที่นำผลงานคุณไปเผยแพร่ค่ะ ก็ต้องขออนุญาตก่อนเนอะแล้วก็เก็บค่าลิขสิทธิ์ได้นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ พันธบัตรหรือบอนด์นะคะ ก็ถ้าคิดว่าการลงทุนในบริษัทเอกชนนะคะ เช่นถือหุ้นสามัญนะคะซื้อหุ้นสามัญหุ้นกู้ ก็อาจจะปลอดภัยระดับหนึ่งเพราะเป็นตราสารหนี้นะคะ ก็ถ้าคิดว่าเป็นความเสี่ยงนะ ก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งให้เลือกรู้สึกปลอดภัยหน่อยก็คือให้รัฐบาลกู้นะคะ ก็คือการในรูปแบบของพันธบัตรนะคะ การซื้อพันธบัตรก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยปล่อยมาระดมเงินประชาชนนะคะ กู้เงินประชาชนและให้ดอกเบี้ยกับประชาชนแล้วเอาเงินเนี้ยไป พัฒนาประเทศนะคะไปลงทุนในเรื่องของ facility พื้นฐานเช่นถนนไฟฟ้าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงต่ำนะคะแล้วก็ให้ดอกเบี้ยมากกว่าการฝากธนาคารด้วยค่ะ อันดับ5นะคะนายหน้าหรือเอเจนต์ค่ะก็เป็นรายได้จากการที่นำเสนอเราได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะก็คือเป็นตัวแทนขายผู้แทนขายในที่นี้เขาพูดถึงเรื่องของนายหน้าประกันชีวิตค่ะตัวแทนประกันชีวิตนะคะถ้าคุณขายกรมธรรม์ได้ Insurance Agent เนี่ยนะคะถ้าคุณขายกรมธรรม์ได้1ฉบับคุณจะมีรายได้ตลอดสัญญาที่ลูกค้าชำระเบี้ยประกันค่ะโดยที่จะมีรายได้สูงในปีแรกๆนะคะแล้วก็จะลดหลั่นกันต่อๆไปค่ะแต่สำคัญในการอยู่อาชีพนี้ได้ก็คือต้องมีใจรักการบริการและก็สวิตที่ดีนะคะแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพก็จะสามารถที่จะมี asset นะคะที่เป็นรายได้ต่อเนื่องได้จากการเป็น Insurance Agent นายหน้าประกันชีวิตค่ะ อันดับที่4ค่ะสื่อโฆษณาออนไลน์คือ Digital Advertising นะคะถ้าคุณสามารถสร้าง ad โฆษณาก็คือยิง ad เป็นแหละนะคะให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายด้วยการแบบเขียนแคปชั่นเขียนโพสต์ขายที่แบบดึงดูดนะคะพวกนี้เป็น asset เลยนะคะเพราะว่าโพสต์ที่เขียนแล้วแบบดึงคนให้แบบหยุดสนใจเนี่ยมันไม่ได้เขียนกันง่ายๆนะคะถ้าเขียนกันได้เนี่ยเราสามารถยิง ad ไปตรงประเด็นตรงกลุ่มผู้บริโภคอะค่ะโดยการจ่ายค่า ad วันเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแต่ฐานกลุ่มผู้บริโภคมีเป็นล้านๆนะคะดังนั้นเนี่ย ad มันก็วิ่งทุกวันทุกวันเนี่ยก็มีออเดอร์เข้าทุกวันนะคะถ้าทำได้นะทำสำเร็จทำถูกเนี่ยเขาจะหวง ad กันมากเลย ก็คือจะไม่ปิด ad นะคะให้มัน run ไปแบบเดี๋ยวปิดอัลกอริทึมมันเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็สามารถที่จะมีคนทักคนอะไรเข้ามาเห็นสินค้าแล้วก็ซื้ออันเนี้ยก็คือเป็นเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่ ถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันสร้างรายได้ที่ดีมากค่ะเพราะมันขายของแทนเราค่ะเหมือนกับจ้างเซลล์เก่งๆไว้คนนึงเลยนะคะซึ่งไม่ได้หาได้ง่ายๆอันที่3ค่ะการลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะหรือว่า angel investing นะคะเขาเรียกนักลงทุนว่าเป็นแบบนางฟ้าเทวดานางฟ้าเป็น angel นะคะก็คือ หากคุณไปลงทุนสนับสนุนในธุรกิจสตาร์ทอัพได้อย่างถูกต้องนะก็เงินลงทุนของคุณก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะถ้าประสบความสำเร็จมันจะโตเป็นหลายเท่าตัวเลยแหละมันไม่ใช่การเติบโตใน rate ปกตินะคะแต่มันคือความเสี่ยงนะก็มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินลงทุนไปเช่นกันค่ะ อันดับที่3ค่ะ กิจการธุรกิจหน้าที่การงานนี่แหละ business นะคะธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันเป็นธุรกิจนะคะที่มันสามารถ set up ขึ้นมาได้แล้วก็มัน run ได้ด้วยโน้ตฮาวธุรกิจมีกลุ่มลูกค้ามีทีมจัดการนะคะก็คือความธุรกิจก็คือไม่ใช่แค่ฟรีแลนซ์นะฟรีแลนซ์คือเราทำเองไม่ได้จ้างใครนะคะถ้าธุรกิจก็คือเราเป็นบริษัทที่มีลูกน้องมีคนทำงานนะคะแล้วก็มีตัวโน้ตฮาวธุรกิจมีลูกค้าแล้วถ้ามัน run ไปได้เนี่ยมันก็สร้างรายได้ได้เรื่อยๆนะคะการก่อตั้งธุรกิจเนี่ยก็เป็น asset อย่างหนึ่งนะที่ควรจะต้องมีเอาไว้นะคะแล้วก็มันเป็นสเกลสร้างรายได้ที่เวลามันเติบโตมันก็สามารถใหญ่ไปได้ เท่าที่มันจะไปได้อะค่ะ ไม่เหมือนกับการทำงานด้วยตัวเราเองนะคะ ตัวเราเองมันมีแรงเท่านี้ มีสมองเท่านี้ มีเวลาเท่านี้นะคะ ให้มันขยายเติบโตยังไง มันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของ limit ของมนุษย์1คนนะคะ แต่ธุรกิจเนี่ยมันโตได้ไม่จำกัดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็น asset อย่างหนึ่งที่ควรต้องสร้างเอาไว้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะ อันดับ1นะคะ อันดับ1คือความรู้ค่ะ knowledge นะคะ ความรู้ก็ความรู้เป็น asset ที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องมีเลยนะคะ เป็นรากฐานของการสร้าง asset อื่นๆเลยค่ะ แล้วก็ดังคำกล่าวของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ที่กล่าวว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะ keep learning ค่ะ ก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่องในตลอดชีวิตนะคะ ความรู้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็อยู่รอดได้ในอนาคตค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามฟังถึงตอนนี้นะคะ ถ้าหาก EP นี้นะคะมีประโยชน์นะคะ รบกวนช่วยกดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการนำความรู้ดีๆมาฝากต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ podcast ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน แล้วพบกัน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ